สวัสดีค่ะวันนี้แบบนะเรื่องแม่หญิงนีดาวอโรล่าค่ะ
เล่าเลยค่ะ เป็นยังไงคะนิทานเรื่องนี้
พระราชากับพระราชินีพระราชินีกำลังอาบน้ำอยู่ ก็ ก็มาถามว่าจะมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ ทันใด นั้นก็มีแม่มดปรากฏตัวขึ้นก็ นางฟ้าก็มาร่วมงาน ถ้าดูวิดีโอยายแกนั่งหวานได้อยู่ในห้องบอกยายแกบอกแบบนี้ เออ เจ้าอย่างนี้เรารู้ละ เสียงอะไรก็อยากขอเคยคอยกึกกักกึกกักแม่เบื่อเสียง ใต้ที่นิ้วปลายนิ้ว ยายแกบอกว่า บอกเจ้าอย่างนี้ถ้านั่งเขียนป้ายได้อยู่ในห้องสนุกดีนะ แล้วเขียนป้ายได้ที่มือปลายนิ้ว พอเสร็จแล้ว ก็ เวลาผ่านไปก็ไม่มีได้อย่างนี้ทาง แล้วก็แล้วก็แล้วก็ ถ้าอย่างนี้ได้เอาแล้วละ ลงตัวนอนสลบชาลายไว้หมดเลย ชื่อ แล้วอย่างนี้ถ้าเอาเอาละเสียงอะไรมาจากคอคอยกึกกักกึกกัก
ทำไมมันย้อนล่ะคะ สลบไปแล้วไม่ใช่หรอไหน นี่เขาสลบไปแล้วแล้วยังไงต่อนี่หน้านี้ สลบไปแล้วแล้วหน้านี้มีใครมานี่
เจ้าชาย
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เจ้าชาย เจ้าชายเจ้าชายเปิดประตูออก เจ้าชายเปิดประตูออกมาก็จะ แล้วอย่างนี้ละออโรล่า แล้วก็แล้วอย่างนี้ละออโรล่าตื่นเลยแล้วก็แล้วอย่างนี้ละออกมาจากคอคอยแล้วก็ทุกคนตื่น